ตัวนี้นะครับเพื่อที่จะไลฟ์ไปยัง Facebook แล้วก็กดปุ่ม Start ที่ตัว Multi Button นะครับเพื่อที่จะไลฟ์ไปยัง YouTube นะครับเดี๋ยวผมกรอกตัว key ก่อนนะฮะแล้วเดี๋ยวทำการ นะครับ ผมกรอกตัว RTP key ของ YouTube เรียบร้อยแล้วนะครับ ทีนี้ เรามาลองเริ่มไลฟ์กันว่ามันจะสามารถไปได้สองที่พร้อมๆกันไหมนะฮะ กดปุ่ม Start Streaming นะครับ ตรงนี้เพื่อที่จะ Facebook นะครับที่ผมได้ทำการ setting ไว้เมื่อกี้นี้ และกดปุ่ม Start ตรงนี้นะฮะที่ Multi Button เพื่อที่จะไลฟ์ไปยัง YouTube นะครับ ปึ๊บ ผมคิดว่ามัน asking แล้วนะฮะ ทีนี้นะครับ ผมอยากจะให้ทุกคนดูก่อนนะ เมื่อผมกดไปสองที่พร้อมกันแบบนี้แล้วเนี่ย
มัน delay ไปเป็น 10 นาทีนะเว้ย
CPU ของผม มันใช้อยู่เท่าไหร่บ้างนะครับ ยังไม่ทันดูผลเลยนะฮะ มาดู
อะไรนะพี่
มัน delay ไปเป็น10นาทีนะ
กัน นะครับ
10 นาทีเลย
ไอ้ 10 วินาที
CPU นะฮะตอนนี้ใช้อยู่ที่ 15%นะครับแล้วก็
มากอ่ะหรือไม่อาจจะมากกว่าเพราะว่ากูขยับกล้องเนี้ย
ที่ 13% ตอนนี้ CPU ของผมเนี่ยทั้ง record หน้าจอแล้วก็
มันสดอยู่ใช่ป่ะดูดิ อันนี้มันสดอยู่นะแต่กูจะหันตอน50
ถ้าเกิดว่าตอนนี้มันไปถึง4%นะครับที่เครื่องตอนนี้มาดูซิว่าไลฟ์ออกหรือเปล่า
50นะ อันนี้น่าจะไปก่อน
ตอนนี้นะฮะตัว YouTube มาแล้วนะครับ
อันนี้ไปก่อน
อืม
มันก็ทำการไลฟ์ไปตามปกตินะฮะที่
10 ละ นี่10แล้วนะ11 12 13 14 5 16 17 18
ความเร็วและ
อยู่ใน YouTube ใช่ไหมพี่
เห็นไหมครับใช้
19 20โอ้โหแม่ง20 วิเหมือนกันนะ
นะผมตั้งเอาไว้ในตัว
อยู่ไร
นะครับแล้ว Facebook ล่ะ
แล้วผมก็ stream พร้อมกันเลย
นี่ Facebook ก็มาแล้วเหมือนกันนะครับ
ก็
bitrate ผมตั้งไว้ 4,000 เนาะนี่
Facebook พี่ดันเท่าไหร่
นะครับเดี๋ยวคุณจะเห็นว่า
ก็น่าจะมันธรรมดาแหละ
ทุกเฟรม
น่าจะธรรมดาคือ
นะครับแต่ว่า
หมายถึงว่า Facebook อาจ
ตอนนี้มันไปได้ 2ที่
ดันน้อยไง
ดันน้อยหมายความว่าคุยเธอกูใส่เต็มอ่ะ
แล้วก็
ก็มีจัดเต็มกันบ้างอ่ะเอาเนี่ย
ยัง record จอนี้ด้วย
Facebook เนี่ย super fast เนี่ยก็ใส่เต็ม max อ่ะ
พร้อมกัน ทุกคนจะสามารถทำแบบนี้ได้ต่อเมื่อเครื่องมีกำลัง
5,000
กูใส่5,000ทั้งคู่เลย
ประมาณ นะครับ เราจะเอา
ตืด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 
ตัว Core i5 แล้วการ์ดจอ
ตืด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 
อาจจะไม่ได้support ไปด้วยซ้ำอะไรอย่างเงี้ยมาไลฟ์แบบนี้ไม่ได้นะครับ Quick Sync เนี่ยคืออาจจะเอาไม่อยู่นะครับ ฉะนั้น เครื่องอาจจะต้องแรงประมาณหนึ่งจริงๆ
keyframe อะไร
วิธีการจะรู้ได้ยังไง
60
เราอาจจะลองไลฟ์ไปเส้นเดียวดูก่อนนะครับแล้วก็เปิด Task Manager ขึ้นมาดู
อันนี้ไม่ได้ตั้งเดี๋ยว ก่อน
อะไรนะพี่
แบบนี้ว่า
ไม่ตั้งใหม่
CPU ของเรานะครับ
แต่ก็ได้แล้วนะก็ถ้าได้สองอันก็น่าจะไอเนี่ยเหมือนกับไอนี่จะชัดกว่านะ
กิน ถ้าหากว่าคิดว่ามันน่าจะพอ ก็ลองติดตั้งปลั๊กอินตัวนี้นะครับแล้วก็ไลฟ์ไปเพิ่มเติมอีกที่หนึ่งอยากจะไลฟ์สอง
ไม่ชัดอะ
1,080 60 เฟรมพี่
สามที่ก็ลองเพิ่มเข้าไปอีกที่หนึ่งดูว่า
อยู่ที่กล้องแล้วล่ะนั่นน่ะ
ไลฟ์ไปแล้วมันมีอาการกระตุกนะหรือว่าภาพหายภาพหายอะไรหรือเปล่านะครับอย่างเนี้ย
อันนี้ มันก็สุดมันแล้ว
ไหนดูดิ
จะเห็นได้เลยว่าภาพ
มันก็ชัดอยู่
ค่อนข้างจะ smooth อยู่นะฮะนี่ ทั้ง YouTube แล้วก็ Facebook นะครับ
ก็ประมาณนี้มัน
ไม่มีการกระตุกนะฮะ
ประมาณนี้แหละพี่โอ้โหพี่ดัน 1,080 60เฟรมได้นี่ก็สุดยอดแล้ว Facebook ทำไม่ได้หรอก Facebook มันได้แค่เท่าไหร่เอง
ก็เท่ากับว่าเครื่องผมเนี่ยกำลังพอที่จะสามารถ ไลฟ์ไปได้สองที่พร้อมกันนะครับแล้วก็ record ไปนะครับ
Facebook มันได้แค่
ดู CPU ดิ
ไลฟ์ไป
โถ CPU ก็ไปเหมือนกันเนี่ย30 40ใช่ไหมไม่รู้ว่าตอน record อะ
จะไม่แนะนำ
จะใช้เท่าไหร่ตรงเนี้ย
การใช้ตัว X
เพราะว่า
35 37
นะครับแต่ว่า
มันกำลังธรรมดาเหลือๆเพราะว่าตอน
ใช่พี่
record พี่กะว่า record ประมาณเนี่ยตอนแรกพี่คิดว่าน่าจะแบบ
ก็ ว่า เรียกร้องหาอยากจะได้
ตรง record นี้น่าจะตั้งไว้เนี่ย10,000
ไป ไม่รู้
ตั้งเวอร์ไว้ก่อนแต่มันถ้าได้ขอตั้ง10,000นะเวลา save มานะคือแบบ คือโหดโหดจัดเลยอะ
สำหรับคลิปนี้
เดี๋ยวดูว่า
ครับรายละเอียด
พี่ลองขอกดได้ขอเลยพี่ผมกดได้นี่
นี้ ว่า ต้อง แจ้ง
ไอ้ไก่อะมันตั้งตรงนี้เว้ยอะไรสักอย่างหนึ่งอะตรง
ได้
key แถวๆเนี้ย นี่ save บัฟเฟตใช่ไหม ไก่มันตั้งอะไรไม่รู้แถวๆนี้แหละไอ้เครื่องเล็กอะมันเป็นเครื่องที่กูแกะไก่แกะมาจากไอ้ไก่เว้ย
สวัสดีครับทุกคนครับผมเคยไปทำไลฟ์นะครับประมูลสินค้ากับเพื่อนมานะครับแล้ว
เดี๋ยวลองดูว่า
ปัญหาหนึ่งเนี่ยที่ผมเจอตอนนั้นก็คือผมจะต้องทำการ edit นะครับ text ตลอดเวลานะครับไม่ว่าจะเป็นตัวราคาที่ผู้ชมพยายามส่งเข้ามาเรื่อยๆก็ดีนะครับแล้วก็ edit text ในเรื่องของชื่อสินค้าก็ดีนะครับแม้ว่าบางทีเราจะมี template ตัว text title อยู่แล้วนะครับแต่ว่าในเรื่องของราคาสินค้าเนี่ยก็ยังจำเป็นจะต้องเปลี่ยนไปตลอดเวลานะครับ ฉะนั้นวันนี้ผมเลยอยากจะมาแนะนำปลั๊กอินตัวหนึ่งนะครับที่จะทำให้คุณสามารถปรับเปลี่ยนราคาสินค้าหรือว่า text title นะ
มันจะ ตอนนี้มันสตาร์ท
record พี่
ครับ ได้ภายในคลิปเดียว ให้ทุกคนได้ดู
เนี่ยเวลาที่มึงจะทำ record อะ ที่กูมึงบอกว่าให้มึงทำอะ
เวลาที่เราใช้งานตัว
มึงต้องทำอย่างนี้
Studio Mode นะครับ เราสามารถปรับเปลี่ยนกราฟิกนะครับปรับเปลี่ยนซอสได้หลากหลายนะครับแต่อย่างหนึ่งที่
เวลามึง record อะมึงต้องทำอย่างนี้ไว้เนี่ยมึงต้องเปิดอันนี้รอนะ
น่าจะเจอปัญหาก็คือ
แล้วมึงก็กดไปที่
การ
ไปดึงไฟ
ไฟใช่ไหม ไม่มึงต้องกดรอไว้เว้ยคือเวลากูทำไก่บอลอะกูจะกดอะไรอย่างเงี้ย
ถ้า เราทำการ อาจจะ
ไอ้นี้ก็พากไปใช่ไหมพอกด7ปุ๊บ
สามารถ นะครับ
มันเข้ามาใหม่เงี้ยกูก็ต้องพวกกูก็อย่างเงี้ย
ตัว
แล้วก็คือโอเค แล้วถึงค่อยเล่นมึงบอกว่า ให้มึงทำอะ
พอเราพิมพ์ไปเรา
มึงต้องทำอย่างนี้
การแก้ไขขึ้นมา
ที่อันเดิมใช่ป่ะ
จะทำการ
พอเรากลับมาที่อันเดิมเสร็จมึงก็นั่งมึงกูก็จะแบบเปิดไว้อย่างเงี้ยตอนนั้นที่กูทำกับไอ้บอลนะที่กูทำล่าสุดฟุตซอลกูก็เปิดรอไว้อย่างเงี้ย
สังเกต โดยการ ปกติแล้ว ซอสไปให้
ก็ดูจอนั้นไปพอจะกด replay ก็กด7
transition ก่อนนะครับ
กด 7เสร็จแล้วก็รอให้มันเข้าไฟล์เสร็จแล้วก็แตะมันแล้วก็โอเคแล้วก็ต้องพวกกูก็อย่างเงี้ย
ตัว
แล้วก็คือโอเค
อะไรไป
แล้วถึงค่อยเล่นมึงบอกว่า
ฟัง
ให้มึงทำ
พอเราพิมพ์ไปเรา
มึงต้องทำอย่างนี้
การเวลาที่มา
ที่อันเดิมใช่ป่ะพอเรากลับมาที่อันเดิมเสร็จมึงก็นั่งมึงกูก็จะแบบเปิดไว้อย่างเงี้ยตอนนั้นที่กูทำกับไอ้บอลนะที่กูทำล่าสุดฟุตซอลกูก็เปิดรอไว้อย่างเงี้ย
ซอสไปให้
ก็ดูจอนั้นไปพอจะกด replay ก็กูก็ต้องพวกกูก็อย่างเงี้ย
ตัว
แล้วก็คือโอเค
โดยการ
แล้วถึงค่อยเล่นมึงบอกว่า
มานะครับแล้วก็
ให้มึงทำ
พิมพ์ไป
มึงต้องทำอย่างนี้
ราคาแล้วก็
ที่อันเดิมใช่ป่ะ
แยก
พอเรากลับมาที่อันเดิมเสร็จ
ให้ลูกค้า
มึงก็นั่งมึงกูก็จะแบบเปิดไว้อย่างเงี้ยตอนนั้นที่กูทำกับไอ้บอลนะที่กูทำล่าสุดฟุตซอลกูก็เปิดรอไว้อย่างเงี้ยก็ดูจอนั้นไปพอจะกด replay ก็กูก็ต้องพวกกูก็อย่างเงี้ย
ออนไลน์
แล้วก็คือโอเค
คุยกับผมว่าพี่
แล้วถึงค่อยเล่นมึงบอกว่า
บางที
ให้มึงทำ
พิมพ์ไป
มึงต้องทำอย่างนี้
ไม่อยากจะต้องมานั่ง
ที่อันเดิมใช่ป่ะพอเรากลับมาที่อันเดิมเสร็จ
มาเยอะ
มึงก็นั่งมึงกูก็จะแบบเปิดไว้อย่างเงี้ยตอนนั้นที่กูทำกับไอ้บอลนะที่กูทำล่าสุดฟุตซอลกูมึงบอกว่า
ๆอยาก ให้มันมี
ให้มึงทำ
การเปลี่ยนแปลงตัว
มึงต้องทำอย่างนี้
ผู้ชมไม่อยากครับ เราสามารถวันนี้
เวลามึง record อ่ะมึงต้องทำอย่างนี้ไว้
นะครับ
เนี่ยมึงต้องเปิดอันนี้รอนะ
ว่า ก็คือ
แล้วมึงก็กดไปที่ไฟล์ฮะ
ไม่ลืมไฟ
Third with
ไม่มึงต้องกดรอไว้เว้ยคือเวลากูทำไก่บอลอ่ะกูจะกดอะไรเงี้ย
ตั้ง แน่นอนนะครับ
ไอ้นี่ก็พากไปใช่ไหมพอ
นะครับแต่ว่าเขาก็คือตัว plugin นะฮะที่จะมาช่วยจัดการในเรื่องของ text ของเรานะครับ เวลาที่เราพิมพ์ text อะไรเข้าไป มันจะสามารถเปลี่ยนแปลงนะฮะแล้วก็ปรากฏขึ้นมาทันทีตาม text ที่เราพิมพ์นะครับ ฉะนั้น ก่อนอื่นนะครับ เดี๋ยวเราจะมาทำการติดตั้งตัวนี้กันก่อนนะครับ เราทำไปพร้อมๆกันเลยนะครับ ตัวลิงก์ plugin อันนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะใส่ไว้ที่ลิงก์ใต้คลิปข้างล่างนะครับ
ก็ต้องพวกกูก็อย่างเงี้ย
กด
แล้วก็คือโอเค
แล้วก็ ตาม
เราถึงค่อยเล่นมึงบอกว่า
ที่หน้า พิมพ์
ให้มึงทำอ่ะ
พอเราพิมพ์เข้าไปนะครับ
มึงต้องทำอย่างนี้
มีการแก้ไขขึ้นมา
ที่อันเดิมใช่ป่ะ
ทำการ
พอเรากลับมาที่อันเดิมเสร็จ
ดาวน์โหลด
มึงก็นั่งมึงกูก็จะแบบเปิดไว้อย่างเงี้ยตอนนั้นที่กูทำกับไอ้บอลนะที่กูทำล่าสุดฟุตซอลกูก็เปิดรอไว้อย่างเงี้ย
ซอสประเภท
ก็ดูจอนั้นไปพอจะกด replay ก็กูก็ต้องพวกกูก็อย่างเงี้ยมึงบอกว่า
แตกไฟล์นะครับไปอยู่ใน
ให้มึงทำอ่ะ
ที่ใดที่หนึ่งที่เรา
มึงต้องทำอย่างนี้
ได้ไว้ที่ OBS นะครับ เราสามารถปรับเปลี่ยน
เวลามึง record อ่ะมึงต้องทำอย่างนี้ไว้
นะครับปรับตั้งไว้ชื่อว่า
เนี่ยมึงต้องเปิดอันนี้รอนะ
ก็จะเจอปัญหาก็คือ
แล้วมึงก็กดไปที่ไฟล์ฮะ
ไม่ลืมไฟ
สามไฟล์ก็
ไม่มึงต้องกดรอไว้เว้ยคือเวลากูทำไก่บอลอ่ะกูจะกดอะไรเงี้ย
เราจะมาจัดการ
ไอ้นี่ก็พากไปใช่ไหมพอ
นะครับ ก็กลับไปที่หน้าจอ OBS นะครับ ที่หน้าจอ OBS ของเรานะครับ ไปที่เมนู View นะครับ แล้วก็ Docs จากนั้นเลือกที่ Custom Browser Docs นะครับ แล้วทำการตั้งชื่อมัน เราจะตั้งชื่อเป็นอะไรก็ได้ที่เราจะจำได้ว่าอันนี้มันจะเป็นตัว title ของเรานะครับ ผมจะพิมพ์คำว่า lower third title อย่างนี้นะครับ ส่วน URL นะครับ เราจะต้องไปนำมาจากที่อยู่ของไฟล์นะครับ ที่เราได้ทำการแตกไว้เมื่อกี้นี้ ผมจะทำการเปิดโฟลเดอร์นะครับปึ๊บ ไปที่โฟลเดอร์ที่ชื่อว่า lower third นะครับ จากนั้นมันจะมีไฟล์ที่ชื่อว่า control panel อยู่ ให้เราคลิกขวาตรงนี้นะครับ แล้วเลือก property จากนั้นนะครับดูที่ location นะฮะ ให้ทำการ คลิกค้างนะครับ แล้วก็ลากที่อยู่ไว้นี่ copy นะครับ กดโอเคไป แล้วมา paste ตรงนี้นะฮะ ตอนนี้ยังไม่จบนะครับ เราได้แค่โฟลเดอร์ใส่ slash ไปอันหนึ่งนะครับ แล้วก็นำชื่อไฟล์ตัวนี้นะครับมาใส่ คลิกที่ชื่อไฟล์อย่างนี้นะครับ control panel แล้วก็ทำการ copy แล้วก็มาแปะข้างท้ายนี้ พิมพ์นามสกุลตามเข้าไปนะครับ .html แบบนี้นะฮะ แล้วกดปุ่ม apply นะครับปึ๊บ จะเห็นว่าตอนนี้มันมีตัว doc ตัวหนึ่งนะครับ ที่ชื่อว่า lower third title นะครับ ที่ผมได้ทำการตั้งชื่อมันเมื่อกี้นี้นะฮะ เราสามารถนำ doc ตัวนี้นะครับ ไปแปะไว้มุมใดมุมหนึ่งนะครับ ของตัว OBS ได้มุมไหนก็ได้ที่ จะทำให้เราทำงานได้ง่ายขึ้นนะครับ ผมแปะไว้ด้านข้างอย่างนี้กัน แล้วก็ขยายมันออกมา ประมาณนี้นะครับ ตอนนี้จะเห็นว่าเขามี list นะครับรายชื่อที่ใส่เอาไว้แล้วนะครับ เหมือนกับเป็น template นะครับ ซึ่งเราสามารถเข้าไปแก้ได้นะฮะวิธีการใช้งานนะครับ ให้ทำตามนี้ ให้เราเพิ่มตัวซอสนะครับที่เป็นเบราว์เซอร์เข้าไปนะครับ กดบวกตรงซอสตรงนี้ แล้วก็เลือกไปที่เบราว์เซอร์นะครับ ตั้งชื่อเป็นอะไรที่เราจะจำได้ว่าซอสตัวนี้คืออะไรนะครับ ผมจะตั้งเป็น title lower third แล้วกัน title lower third นะครับ กดโอเค จากนั้นนะครับให้ติ๊กที่ local file แล้ว browse ไปที่ไฟล์ที่เราได้ทำการ extract เอาไว้นะครับโฟลเดอร์ lower third นะ แล้วก็โฟลเดอร์ lower third ที่ไอ้โฟลเดอร์ lower third อันแรกคือโฟลเดอร์ที่ผมสร้างไว้ที่หน้า desktop นะครับ จากนั้น lower third อันที่2เนี่ยคือไฟล์ที่เราได้ extract มานะฮะ เลือกไฟล์ browser source นะครับ แล้วกด open นะจากนั้นทำการปรับแก้ขนาดนะครับ ผมจะทำปรับให้เท่ากับขนาดที่ผมกำลังใช้งานอยู่ตอนนี้ ใครใช้ขนาดอื่นนะครับ ก็เปลี่ยนให้มันเหมือนกับขนาดที่ตัวเองใช้งานนะครับ ไม่อย่างนั้นคือ ถ้าหากว่าใส่ขนาดแบบที่ผมตั้งค่านี้แล้วมันไม่ match กับขนาดที่ทุกคนใช้งานอยู่เนี่ย ไอการแสดงผลเนี่ยมันอาจจะผิดเพี้ยนไปได้นะครับ ฉะนั้นก็ตรงนี้เนี่ยตั้งให้มันเหมือนกับที่ทุกคนใช้งานนะครับ หลังจากนั้นกดปุ่มโอเคปึ๊บ ตอนนี้จะเห็นว่ามันมีโลโก้นะครับที่เขียนว่า this is our TV นะครับอยู่ทางซ้ายมือบนนะครับ ซึ่งมันเป็นโลโก้ที่มากับ template ของเขานะฮะ เดี๋ยวผมจะแสดงวิธีการใช้งานคร่าวๆให้ดูก่อน แล้วจะไปดูว่าการแก้ไขนะครับในเรื่องของ list รายชื่อนะครับ แล้วก็ตัวโลโก้จะทำยังไงนะฮะวิธีการใช้งานของเขานะครับคือเราสามารถเลือก list ตรงนี้นะครับ สร้างเป็น template ไว้ก่อน แล้วคลิกนะฮะต้องการจะให้โชว์ก็กดปุ่มโชว์ตรงนี้เห็นไหมครับ ถ้าอยากจะให้ซ่อนกดปุ่ม hide ไป ตอนแรกนะครับจะเห็นว่าตอนที่เรากดปุ่มโชว์เนี่ยมันจะกระเด้งขึ้นมาเลยแบบไม่มีแอนิเมชันแต่ว่าหลังจากซ่อนไปแล้วครั้งหนึ่งพอกดปุ่มโชว์ใหม่ มันจะปรากฏขึ้นมาแบบแอนิเมชันนะครับเนี่ย hide show นะครับถ้าหากว่าเปลี่ยนตรงนี้ไปนะครับเนี่ยเป็น chat func นะครับเป็นตำแหน่ง actor อ่ะ hide show ขึ้นมาใหม่ เป็นอย่างนี้นะฮะทีนี้เราจำเป็นจะต้องปรับมันนะครับให้อาจจะเอาโลโก้ออกไป เพราะว่าเราอาจจะมีโลโก้ของเราอยู่ที่ตำแหน่งอื่นอยู่แล้วนะครับ แล้วก็ปรับในเรื่องของสีสันแล้วก็ขนาดตัวอักษรกันหน่อยนะครับ จะไปปรับที่ไหนให้เปิดโฟลเดอร์ที่เราได้ทำการ extract ไฟล์เอาไว้นะครับขึ้นมาผมจะย่อไปก่อน lower third ตรงนี้นะครับ แล้วดูที่โฟลเดอร์ common ก่อนนะฮะ จากนั้นที่โฟลเดอร์ image อีกทีนึง จะเห็นว่าไฟล์โลโก้เนี่ยเขาอยู่ตรงนี้นะครับ ถ้าหากว่าเราต้องการจะเปลี่ยนโลโก้ เราสามารถเอาไฟล์ของเรานะครับมาใส่แทนที่ตรงนี้ได้นะฮะ โดยตั้งชื่อเป็นโลโก้เหมือนเดิม แล้วนามสกุลจะต้องเป็น .png นะครับ แต่ว่าถ้าหากว่าเราต้องการจะเอาโลโก้ออกไปเลย ให้เราย้อนกลับไปนะฮะ ไปที่โฟลเดอร์ lower third นะครับ แล้วก็แก้ไขที่ไฟล์ browser source ตรงนี้ ผมจะทำการคลิก ก็เลื่อนมาที่ตัว จะเห็นว่าเลื่อนลงมาด้านล่างนะครับ นี่เห็นไหมมันจะมีบรรทัดนะครับ
เตะภาคบอลฟีฟ่า
บอกเลยนะ
ฟีฟ่าเล่นเกมเตะ
กูว่าไอ้เหี้ยแบงค์อะหักได้
เดี๋ยว
มัน มันกวนตีนไง
เดี๋ยวว่างๆชวนมัน พากบอลเล่น
ชวนมัน stream เล่นอย่างเงี้ยนะเออก็เข้าท่านะ
พี่วันนี้
อืม
กดตีนคู่ ว่างไหมพี่ว่างแบบก่อนเกมอะไรเงี้ยแมนยูเจอเชลซีอย่างเงี้ย
ทำวิเคราะห์กันอ่ะ
ใช่ประมาณ
แล้วมึงก็เป็นตัวคน stream มึงก็อัพวิดีโอเข้ามาไงพวกกูก็คุยไง
ผมดู ผมก็ คุยพี่ก็คุยไปสองคน
หิวข้าวเลย
ก็ได้นะ
อยากกินมาม่าวะ
ก็น่าทำนะ วันเสาร์เงี้ย
ปั้นปั้นเพจนะ
เออปั้นเพจอะวันเสาร์อะทำวิเคราะห์เกมคู่วันเสาร์เงี้ยแล้วมันอัพเข้ามาเราก็ หาข้อมูลไงของแต่ละของสองทีมพอแล้ว
เชลซีแมนยูไงพี่ก็เป็นแฟนบอลก็
อืม เราต้องออกจาก safe zone ออกจาก safe zone แล้ว
safe zone เหี้ยอะไร
Safe zone ก็คือที่เราทำอยู่เนี่ย มันคือ safe zone เราต้องออกจาก safe zone เราไปทำอย่างอื่นบ้าง ที่มันอันตรายอันตรายแล้วคุ้มอ่ะ
เสาร์นี้มีอะไรวะ มันก็น่าทำนะ
เสาร์นี้วันเสาร์นี้มีอะไรมีบอลอะไรไม่รู้
โปรแกรมพรีเมียร์เสาร์นี้ มันมีอะไรวะ ได้แล้ว ที่เหลือก็แค่
อะไรพี่แค่เนี้ยอ๋อแค่แสดงสองจอหน้าเดียวกันแค่นี้เฉย
ใช่มึงก็มึงไปกด switching เลยไม่ยุ่งกับกู ไม่ให้คุยคือมึงเข้าใจปะ เวลานั่งทำกันเบียดกัน น่ารำคาญอ่ะ แล้วมันเกะกะไอ้เหี้ย กูคือเราคนทำมันก็ต้องการพื้นที่ไง
แล้วไอ้จอ switching อันนั้นไปไหนพี่ทุกทีที่เราใช้อะ
จออะไร
จอ switching อ๋อทุกทีเราก็ทำแบบนี้อยู่แล้ว
นั่นไงจอ switching มันไม่ออกจอนั้นก็ออกจอนี้ แต่มึงจะจำทำให้มันเป็นสองจอเลยก็ได้เช่น
เอาไม่เปิดหน้าต่าง
มึงเปลี่ยนจากไอ้เหี้ยเนี่ยเป็นจอคอมก็ได้
คือมันก็สะดวก
มันก็จะรุงรังไงฮะ
คือมันก็สะดวกพี่ทำง่ายแต่พี่นึกถึงตอนที่ขนไป
ไม่ก็คือที่กูย่ออะส่วนใหญ่ที่กูย่อเพราะว่าเนี่ยมันจะดูง่ายคือถ้าเป็นกูไงกูว่ากูได้กูไหวเข้าใจไหม
ทำได้ทำได้แต่ พี่นึกถึง
ตอนนี้กูกำลังคิดถึงตอนที่มึงอะ
พลุงพลังไง
ไปไลฟ์วันที่กูไม่อยู่
อ๋อ
ไอสัตว์นี่กูกำลังเตรียมไว้ให้เผื่อแบบคือวันนั้นมันเตะกับสุพรรณเลยนะเว้ย ไทยลีกอะคือกูคิดว่า ไอบอลน่ะมันรู้ไอบอลน่ะมันรู้แต่ว่าไอบอลเป็นคนที่แบบ มึงรู้ใช่ไหมมันไม่ละเอียดอะมันจะต้องมีอะไรมันเป็นคนที่แบบขี้เกียจแบบสับเท่าขี้เกียจกดบางทีกูแบบว่าจังหวะเงี้ยยิงเฉียดเสามันต้องกด replay เก็บไว้ก่อนมีโอกาสก็เล่นถ้าไม่มีโอกาสก็ข้ามไปมันไม่มีช็อตที่มันแข็งกว่าก็ข้ามไปใช่ป่ะแต่มันก็ คุยพอดี replay แต่มันจังหวะมีประตูอย่างเงี้ย เข้าใจป่ะบางทีมันก็ต้อง replay ทุกจังหวะที่มันแบบฟาวล์สไลด์อะไรอย่างเงี้ยใช่ป่ะเออมันก็ต้องมีนะเว้ยเฮียไม่ใช่ว่าไม่มีนะ คือมันก็ นิดนึงว่ะ กูยังคิดถึงแบบ record เข้าโหคือกูคิดว่ากูทำไหวอะ record เข้าเครื่องแล้วเปิด
ฉันทำอะไร
แบบว่าแบบเก่าอะแล้วก็แบบ มันขยายได้ไง มันจะขยายตอนที่แบบคล้ายๆ VR เข้าใจไหมมันขยายได้ คือไอโปรแกรมพวกไอ player เล่นโปรแกรมนั้นน่ะมันซูมได้ขยายได้เล่นแบบจังหวะซ้ำได้ super slow motion ได้ไง
แล้วฉันก็สำคัญ ตรงไหน
แต่ไออันเนี้ยมันเล่นไม่ได้ไงเข้าใจเปล่า
จะ
คือถ้าพูดถึงว่าพัฒนานะแต่คือยังไม่เป็นนั้นนะ
ไม่
ได้พี่เดี๋ยว
ใจเธอรู
ไม่แบบว่า super record อืมได้นะ
้ ถอนตัวและถอนใจ
มันเหมือนกับว่าในเนี้ยมันสามารถเร่งให้มันเร็วได้ช้าได้อะ
แม้เธอจะ
มันก็ต้องน่าจะ super slow motion ได้ปะ
กัน ฉัน
ได้พี่ได้
ไหม
ฮะ
ได้
ถ้าเธอไม่ได้
เหรอ
พี่ก็ตรงเปิดตรงไอ้คำว่า media ขึ้นมา double click
ขอ ขาด หัวใจ
double click เลย ลงมาข้างล่างพี่เลื่อนลงมาข้างล่างอะ เนี่ย
ให้ฉันนั้นเดินต่อไป
ถ้าพี่ไม่ ลงมาข้างล่างเหลือแค่ประมาณ50นี่ก็ช้า
โอ้อันนี้มันช้า มันไม่ใช่ super slow motion
รักเธอ
มันก็ช้ามันก็ทำได้แค่นั้นแหละโปรแกรมนะ
มันก็จะกลายเป็นแบบ
ถอนตัวและถอนใจ
อือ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 เอออ๋อ
เธอ
frame rate มันไม่ถึงนะพี่มันก็เลยเป็นอย่างนั้น้
แม
หมายถึงว่าภาพเราอะภาพไอ้วิดีโอที่เรา record ไป
ฉันจะมองคน ใช่ไหม
frame rate มันไม่ถึง
กูบอกว่าให้มึงทำอ่ะ
เวลาที่เรากำลังใช้งานตัว
มึงต้องทำอย่างนี้
Studio Mode นะครับ เราสามารถปรับเปลี่ยน
เวลามึง record อ่ะมึงต้องทำ
นะครับ ปรับเปลี่ยน
กูมึงบอกว่าให้มึงทำอ่ะ
เวลาที่เราใช้งานตัว
มึงต้องทำอย่างนี้
Studio Mode นะครับ เราสามารถปรับเปลี่ยนกราฟิกนะครับ
เวลามึง record อ่ะมึงต้องทำอย่างนี้ไว้เนี่ยมึงต้องเปิดอันนี้รอนะ
ปรับเปลี่ยนซอสได้หลากหลายนะครับแต่อย่างหนึ่งที่ น่าจะเจอปัญหาก็คือ
แล้วมึงก็กดไปที่
การ
ไปดึงไฟ
ไฟล์ฮะ ไม่มึงต้องกดรอไว้เว้ยคือเวลากูทำไก่บอลอ่ะกูจะกดอะไรอย่างเงี้ย
ถ้า เราทำการ อาจจะ
ไอ้นี้ก็พากไปใช่ไหมพอ
แถมตุ๊กตายาง <laughs> เอาไป140,000